สวัสดีค่ะ Ditto ของ NewJeans กลายเป็นเพลงแรกในประวัติศาสตร์ของชาร์ต Melon ที่อยู่อันดับ หนึ่งถึงสิบ สัปดาห์ติดต่อกัน เรียกได้ว่ายังคงสร้างประวัติศาสตร์ต่อเนื่องสำหรับวงน้องใหม่มาแรงอย่าง NewJeans ที่ล่าสุดชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์ของ Melon ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ได้มีการประกาศว่าเพลง Ditto ของ ห้า สาว NewJeans ยังคงอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ตประจำสัปดาห์ของ Melon อีกครั้ง โดยนับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Ditto ก็ไม่เคยตกจากอันดับหนึ่งเป็นเวลา เจ็ดสิบ วันติดต่อกันหรือประมาณ สิบ สัปดาห์เลยทีเดียว ด้วยสถิติดังกล่าวทำให้เพลง Ditto สร้างประวัติศาสตร์ใหม่บน Melon บริการสตรีมเพลงที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลี ในฐานะเพลงที่ครองอันดับหนึ่งติดต่อกันยาวนานที่สุด นับตั้งแต่ชาร์ตเปิดให้บริการในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนหน้านี้มีเพียงเพลง Dynamite ของ บี ที เอส ที่เคยอยู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตถึง สิบ สัปดาห์ แต่ว่าเป็นอันดับหนึ่งที่ไม่ได้ติดต่อกันในช่วงกลางทศวรรษที่ สองพัน อุตสาหกรรมเพลงเกาหลีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยยอดขายอัลบั้มที่ลดลง ดังนั้นผลงานบนชาร์ตตกกลายเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จใหม่ในหมู่ประชาชนทั่วไป ตั้งแต่นั้นมาชาร์ตประจำสัปดาห์ของ Melon ก็มีศิลปินชั้นนำมากมาย ที่เป็นที่รู้จักจากความนิยมอย่างกว้างขวาง แต่ไม่มีใครที่เคยอยู่อันดับหนึ่งติดต่อกัน สิบ สัปดาห์มาก่อน และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต Ditto ของ NewJeans ที่ในตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ